สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Vera Cafe ฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นมายากล เกี่ยวกับเวลานะ ผมเชื่อในเรื่องของเวลาเดจาวูนะ ที่มันจะเกิดขึ้นซ้ำๆอะไรเงี้ย
อ่า ไม่เชื่อ
โอเคมันบอกไม่เชื่อโอเคนะเกี่ยวกับเวลานะเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เป็นเวลา นาฬิกาพก รุ่นเก่าๆคนสมัยโบราณเขาจะพกกันเวลานี้ เชื่อในเรื่องของเวลาที่มันเกิดซ้ำๆอะไรเงี้ยได้อะ เหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซ้ำไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นซ้ำ
พรุ่งนี้อ่ะ
เคย ใช่ไหมใช่ไหมลองไปดูนี่นะครับ เดี๋ยวช่วยให้เอายกให้หน่อย ทำแน่นๆแน่นๆนะห้ามขยับไปไหนนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบเรื่องของเวลา เดี๋ยวโชว์ไพ่ให้ดูก่อน มันมีหลายใบไม่ซ้ำกันเห็นปะ
อ่า
ทีนี้กูอยากให้มึงพูดว่าหยุดตรงไหนก็ได้สมมติพูดเทไพ่ บอกหยุดก็เอาใบนี้ให้ดูโอเคไหม
ได้
บอกหยุดนะ1 2 3
หยุด
นี่นะโอเค จำไว้นะนี่นะครับ ไม่ใช่ใบนี้นะใบนี้นะ นี่นะ เดี๋ยวจะกรีดให้ ซึ่งตอนนี้ไพ่ของมึงกูไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ มันคละกันอยู่ในนี้แหละใช่ไหม โอเคทีนี้อยากจะให้เอามือนั้นชูนิ้วชี้ขึ้นมา เอาแตะไปที่ไพ่ให้หน่อย ทั้งหมด4ใบนะเอาใบแรกก่อนแตะมา แตะใบนี้แล้วหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาแต่ไม่ต้องออกหยิบขึ้นมาค้างไว้ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกโอเคอ่ะใบที่2หยิบขึ้นมาค้างไว้เหมือนกันนะ อ่ะใบที่3ใบที่4สุดท้ายอ่ะ โอเคค้างไว้ ทั้งหมด4ใบนี้มึงเป็นคนหยิบเองถูกต้องไหม
อ่า
ผมไม่รู้ว่าไพ่ที่มึงเลือกอ่ะมันจะอยู่ในนี้หรือเปล่า แต่ทีนี้กูอยากจะทำให้มันยากขึ้น โดยการตัดช้อยมึงไม่เอาอันไหนมึงเอานิ้วจิ้มไพ่คืนตรงทีละใบ
นี่เลย
กดลงเลย เหลือ3ใบอันไหนกดทิ้งเลย
หลอกไม่ได้หรอก
เหลือ2ใบมึงเปลี่ยนใจไม่ได้นะคิดดีๆนะสุดท้ายนะ กดทิ้งเลยให้เหลืออันสุดท้ายไว้อะ
กูล็อกไว้แล้ว
เปลี่ยนใจไหม
เออ
จำไพ่ที่เลือกได้ใช่ไหม เลขอะไร
กลัวสามโพธิ์ดำ
สามโพธิ์ดำนะ
มึงโกงอ่ะ
ดูเลยรอบนึงดูนะสามโพธิ์ดำนะ ใส่เข้าไป พอกูดีดนิ้วนะ มึงหาสามโพธิ์ดำให้กูดิ เลข3โพธิ์ดำ หา3โพธิ์ดำนะเมื่อกี้ที่ใส่ไปเมื่อกี้นะ เจอไหม ไม่เจอใช่ไหมแม่งหายไปแล้ว
อืม
จำที่กูบอกได้ไหมว่าเรื่องของเวลามันจะเกิดขึ้นซ้ำๆใช่ไหม
อืม
มึงจำตอนที่กูเปิดนาฬิกาได้ไหม จริงๆอันนั้นเป็นภาพลวงตามันไม่มีนาฬิกาตั้งแต่แรก กูจะบอกว่าไพ่ที่มึงเลือกอะอยู่ในนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วดูนะพอกูดีดนิ้ว มึงได้ขยับอะไรไปไหนมีใครมาหยิบอะไรไหม
ไม่
ไม่มีนะ มึงลองกดนาฬิกาแล้วเปิดดูด้านใน
กดตรงไหนกดตรงไหนกด
กดปุ่มด้านบนเนี่ย กล้องมาดูเลย กดเนี้ย มึงดูดิมึงหันไปดูดิ
แกะออกมา
เวลามันหายไปเว้ยมันจะมีไพ่อยู่ใบหนึ่งมึงลองแกะมา
สามโพธิ์ดำนะมันต้องสามโพธิ์ดำนะ
สามคน
ไม่โชว์ไหมคะโชว์
โชว์กล้องเลย
เธอนั่นแหละยัดใช่ไหม
ไหมคะ
เธอนั่นแหละ
นี่นะ
ไหนโชว์กล้องหน่อย
และนี่คือ Vera Cafe ครับ
มึงเอาอีกรอบไหมล่ะ
ประมาณนี้